Diogo Jota เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถยนต์ สโมสร Liverpool ร่วมไว้อาลัย Diogo Jota กองหน้าทีมชาติโปรตุเกสของ Liverpool เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถยนต์ในประเทศสเปน พร้อมน้องชาย อังเดนซินวา หลังรถเกิดไฟไหม้จากยางแตกในจังหวัดซาโมรา ขณะกำลังเดินทางกลับอังกฤษเพื่อเข้าร่วมปรีซีซั่น โดยเขาเพิ่งแต่งงานกับ Rute Cardoso ไม่ถึงสองสัปดาห์ก่อนเกิดเหตุ เกียรติประวัติ Diogo Jota กับ Liverpool ยิง หกสิบห้า ประตูจาก หนึ่งร้อยแปดสิบสอง นัด แชมป์พรีเมียร์ลีก เอฟเอคัพ และคาราบาวคัพ ย้ายจาก Wolves มา Liverpool ในปี สองพันยี่สิบ คำไว้อาลัยจาก Arne Slot เฮดโค้ชของสโมสร Liverpool Arne Slot กล่าวว่า เขาไม่ใช่แค่ผู้เล่นของเรา แต่เป็นคนที่ทุกคนรัก เป็นเพื่อนร่วมทีม เพื่อนร่วมงาน และเป็นคนที่พิเศษมาก Liverpool ทั้งสโมสรจะอยู่เคียงข้างครอบครัวของเขา และจะไม่มีวันลืมเขา ชื่อของเขาคือ Diogo ในขณะที่เพื่อนร่วมทีมร่วมไว้อาลัย ครอบครัวของเราจะอยู่เคียงข้างครอบครัวของเขาเสมอ Liverpool และแฟนบอลทั่วโลกต่างร่วมไว้อาลัยต่อการสูญเสีย Diogo Jota กองหน้าผู้เป็นที่รัก และมีผลงานโดดเด่นทั้งในและนอกสนาม